ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักรพาย่าว สิพาพี่พาน้อง มาย่าวอยู่วัดเขาเจริญสุขนะครับ มื้อนี้ก็สิพาขึ้น ขึ้นเขานะครับ ไปไหว้พระหลวงพ่อใหญ่นะครับ ปีนี้ก็เป็นอีก ปีหนึ่งนะครับ ที่ลุงจักรได้ มาทำบุญนะครับ แล้วก็สิพาขึ้นไปไหว้พระหลวงพ่อใหญ่ นะครับ สูงยังคักเด้อพี่น้องนี่หลายขั้นบันไดนะครับ ก่อนที่ขึ้นเฮาก็ต้องเตรียมความพร้อมเด้อพี่น้อง เตรียมร่างกายมาให้ดีนะครับ ระหว่างเส้นทางที่ขึ้นไปก็สิมี สิเจอลิงนะครับ <laughs> ลิงก็หลายนะครับ เดี๋ยวสิเป็นยังไงนะครับ ไปชมข้างบนกันเลย นี่ครับพี่น้อง นี่ลิงลิงเห็นบ่คุณ <laughs> นั่นลิง ลิงหลายเลยครับ พี่น้องนี่ นี่ คุณครับมีหลายตัวเลย ในระหว่างทางเฮาก็อาจสิพ้อนะครับ นี่ครับสุดยอดเลย ก็เป็นการขึ้นเขา ไปทำบุญไหว้พระหลวงพ่อใหญ่นะครับ อยู่วัดเขาเจริญสุข มองนี้ก็ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ลุงจักรกสิพา ขึ้นไป สูงยังคักพี่น้อง ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมเด้อครับนี่ก่อนจะขึ้นมา ก็เป็นบันไดพญานาคนะครับ พญานาคสององค์ เพิ่นก็สร้างไว้ บนทางขึ้น นี่ครับพี่น้อง <laughs> ขึ้นมาแป๊บเดียวเมื่อยเหรอ นี่ครับ บรรยากาศ เดี๋ยวพาไปชมวิวข้างบน ว่าสิสวยงามขนาดไหนนะครับ ในระหว่างทางเฮาก็สิเจอลิง นี่ครับพี่น้อง อ้าวเจอเจ้าถิ่น
อันไหนก็จะยก
<laughs> นี่เจอเจ้าถิ่นตัวหนึ่งพี่น้อง
เจ้านะ
นี่ดื้อเด้ตัวนี้
เอาទៅបងទៅយកទៅខ្ញុំចាំនេះ
นั่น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  <laughs> อะไร จะมาทำไม <laughs> นี่ครับพี่น้อง ลิงคุณ ได้แก้วน้ำขึ้นไปแล้ว เพิ่นเพิ่นสิกินน้ำแข็ง นี่ครับ ไปขึ้นไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็เป็น ทำบุญนะครับเป็นมือทำบุญ บุญกฐินผู้คนก็สิหลายจักหน่อย นี่ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาได้ สูงเติบแล้วพี่น้องคุณ บรรยากาศเบื้องล่าง เฮาก็สิมองเห็นตลาดเขาหินซ้อนอยู่ไกลๆนะครับ นี่ครับ นี่เด็กน้อยก็แข็งแรงดี ขึ้นมาได้นะครับ รู้สึกขาสีสั้นแล้ว นี่พี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศเบื้องล่าง คุณครับมองเขาขึ้นมา โอ้ ดนๆได้ขึ้นมาครับพี่น้อง ปีละครั้งครับที่ลุงจักรมาทำบุญ ณ วัดแห่งนี้นะครับ นี่ นี่ก่อนอื่น ก่อนจะขึ้นไปฮอดหลวงพ่อใหญ่ ระหว่างทางก็สิเป็น ทางไปไหว้ พ่อพ่อปู่ฤาษีนารอดนะครับ นี่ครับ พ่อปู่ฤาษีนารอด ถ้ำพ่อปู่ศรีสุทโธ ก็เป็นทางเดินแคบๆมองนี้พญานาคก็สร้างบ่ทันแล้วนะครับ องค์พญานาคก็สร้างบ่ทันแล้ว ก็ขึ้นมาทำบุญได้เด้อครับ มาทำบุญร่วมสร้างด้วยกันนะครับ เดี๋ยวก็สิพาแวะไป นี่ครับ ไปไหว้ พ่อปู่ฤาษีนารอด นี่ครับ ระหว่างทางก็สิ <laughs> แบบนี้ครับเป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับ หลวง พ่อปู่ฤาษีเพิ่นก็สิอยู่ มองหน้าผาทั้งพุ่นครับ นี่ครับบรรยากาศวิวสวยมากๆนะครับ นี่ผู้ใดบ่ทันมาชมก็ขึ้นมาเด้อครับ นี่มาทำบุญไหว้พระ นี่ครับ ระหว่างทางเดินก็ที่ ยากจังหน่อย ช่วงนี้ เริ่มหมดฤดูฝนนะครับก็ที่ สิโล่งนะครับแต่ในช่วงฤดูฝนนี่สิโล่ง แต่เพิ่นก็ เฮ็ดทางอย่างดีนะครับนี่มีราว มีราวบันไดให้จับ นี่ครับตอนนี้เขาก็มาฮอดแล้ว ฤาษีนารอดนะครับ นี่ครับพี่น้องที่สิพาไปชมวิว นี่ กะระมัดระวังนะครับ นี่มาแล้ว โอ้ นี่ครับบรรยากาศ สุด ยอดนะครับสุดยอด นี่ครับ องค์พ่อปู่ฤาษีหน้ารอดนะครับ เฮากะที เดี๋ยวมาแต่ไกลๆนะครับ ขับรถผ่านตามถนนสามศูนย์สี่ เส้นเขาหินซ้อนกบินทร์บุรีนะครับ มองขึ้นมาบนเขาก็สิเห็น องค์พ่อปู่ฤาษี ตั้งแต่งานอยู่ริมหน้าผาหมองนี้แหละครับ นี่ครับสุดยอดพี่น้อง กะมาไหว้ขอพรกันเด้อ สาธุขอพ่อปู่ฤาษี ดลบันดาลให้พี่น้องที่ได้รับชมคลิปนี้ นะครับรวมถึงตัว ลูกหลาน ขอให้มีความสุขความเจริญมีความสำเร็จ สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการสาธุสาธุสาธุนะครับ นี่พี่น้อง บรรยากาศสวยงามนะครับ ด้านหน้าก็สิเป็น เขาหินซ้อนนะครับตลาดเขาหินซ้อน นี่ มาชมวิวทิวทัศน์ นำกันนะครับ บรรยากาศสวยงามอันซีนมากๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง วิวสวยงามนะครับ ผู้ใดสิขึ้นมากอะ เตรียมพร้อมร่างกายให้พร้อมนะครับ นี่อันนี้กับว่าท่านถึงยอดเขานะครับก็เป็นจุดชมวิว อีกหม่องหนึ่งที่สวยงามมากๆนะครับ นี่ครับวัดเขาเจริญสุข หม่องนี้ก็เป็น ด้านหน้าขององค์พ่อปู่ฤาษีนารอดนะครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากเข้าไหว้ พ่อปู่ฤาษีนารอดแล้วนะครับ เราก็จะได้ ขึ้นไปอีกนะครับ
รอน้าก่อน
<laughs> ชู้ชู้ ชู้ชู้แล้ว
สู้ไหม
มามามา นี่ครับ เพิ่นก็มีเล่าบันไดให้จับอยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับผู้ใด พักเด้อครับผู้ใดขึ้นบ่ไหว พักก่อนแล้วค่อยไปต่อ นี่ครับใกล้ฮอดแล้วครับ นี่ พ้นสั้นนี่ไปกับแม่นแล้วครับนี่ ก็มาถึง หลวงพ่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวลุงจักรก็สิพาไปชมวิว <laughs> เมื่อยพี่น้อง นี่ครับ เมื่อยแห้ง โอ้นี่พาไปชมวิวหมองนี่พี่น้อง นี่ นี่สุดยอด นี่ครับ วิวงามนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปไหว้ หลวงพ่อใหญ่นะครับ นี่ตอนนี้เขาก็มาฮอดแล้ว โอ้ ได้การเลยพี่น้อง นี่ครับเฮาก็สิขึ้น ไปไหว้หลวงพ่อใหญ่ขอพร นี่ครับตอนนี้ก็มาฮอดแล้ว นี่หลวงพ่อใหญ่ ก็จะมีจุดธูป ธูปเทียนไหว้หลวงพ่อใหญ่ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวก็ ลุงจักรก็สิได้พาไหว้พระ เดี๋ยวก็ไปชมวิวกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลุงจักรก็สิพามา ไหว้พระขอพรนะครับ แล้วก็เสี่ยงเซียมซี่นะครับ ขอโชคลาภนำเพิ่นนะครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวก็มา เสี่ยงเซียมซี่นำกันนะครับ สาธุขอให้ โชคลาภให้พี่ให้น้อง ได้แล้วพี่น้อง นี่ นี่ครับเลขเสี่ยงมือนี่ นี่
จ้าเอา
ก็มีโชคมีลาภนำกันเด้อพี่น้องสาธุครับ ครับหลังจากเข้าไหว้หลวงพ่อใหญ่แล้วนะครับ สิพาพี่พาน้องไปชมวิว รอบๆนี่ครับด้านข้างก็สิเป็น พระพุทธรูปแกะสลักนะครับ อันนี้แกะจากก้อนหินเลยนะครับ นี่ สวยงามมากครับ เป็นพระพุทธรูป แกะสลักจาก หินผาเลยนะครับ นี่งดงามนะครับ นี่ครับพี่น้องมาชมวิวกันเลย มองนี้สามารถชมวิวได้ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ นี่ครับสวยงามมาก นี่ครับพี่น้อง สุดยอดนะครับ เอากะสิเหลียวเห็นวิวทิวทัศน์รอบๆเลย นี่ สามแยกสาแก้ว ก็เห็นนะครับ นี่ทางไปสาแก้ว ส่วนทางนี้ก็สิเป็นเขาหินซ้อนนะครับ นี่ครับอันซีนมากๆครับพี่น้อง นี่สวยงามอีหลี ผู้ใดว่าท่านเคยมาก็มาเด้อครับนี่ สุดยอดเลยนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ มาชมวิวทิวทัศน์ข้างบน ที่นี่วัดเขาเจริญสุข ตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่สุดยอดครับ ครับหลังจากเข้าชมวิวเรียบร้อยแล้วนะครับ กติพาพี่พาน้อง เดินทางกลับนะครับ ลงเขา <laughs> มาพี่น้องไปกันเลย นี่ครับ ตอนลงก็สิง่ายจักหน้อยนะครับ เดินแบบสบายสบายชิวๆเลยครับ พี่น้องยามลง นี่ครับ <laughs> บ่เมื่อยนะครับ หนทางเฮาขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิลงสู่เบื้องล่าง นี่พี่น้องสุดยอดนะครับ วิวสวยนะครับ วิวงาม วิวงามแห้งนะครับ ผู้ใดบ่ทันมาก็มาเด้อครับ นี่ครับเป็นการทดสอบร่างกายไปนำมื้อนี้เฮาก็ขึ้นมาฮอดยอดเขาแล้วนะครับก็สิได้เดินทางกลับ <laughs> ทางลงก็ชันเนี่ยพี่น้อง นี่ สุดยอดเลย นี่ครับก็ระมัดระวังนะครับ นี่พี่น้อง นี่ครับระวังทางลงเฮาก็สิมาพ้อเจ้าถิ่น <laughs> เจ้าถิ่นก็คือลิงครับพี่น้องพุ่นเพิ่นมาต้อนรับ ออกมาต้อนรับเฮาพุ่นง้ออยู่สองตัวฮัลโหลฮัลโหลโอ้นี่พี่น้อง ลิงสองตัวเพิ่นออกมาต้อนรับ <laughs> จริงๆหลายนะครับ ลิงแต่ว่าเพิ่นหาสิอยู่ข้างล่าง เพราะว่ามื้อนี้เป็นบุญกฐินนะครับ อาหารการกินก็สิหลายคนก็เอามาให้นะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ลงมาใกล้สิฮอดเบื้องล่างแล้วนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่บันไดนาคราชนะครับ ก็จะมีพญานาคสององค์นะครับ ลงมาฮอดแล้วพี่น้อง นี่ครับบริเวณวัดเขาเจริญสุขนะครับ นี่พวกเราครับมองเขาลงมานะครับ นี่ครับ เอากะโอเคนะครับ พี่น้องสำหรับมื้อนี้ลุงจักกะพาพี่พาน้องไปขึ้นเขาเจริญสุขนะครับ ไปไหว้หลวงพ่อใหญ่สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองรวยเงินรวยทอง มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ